สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรกของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูในวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันนะคะ นักเรียนคะ ชีวิตของแต่ละคนมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันนะคะ ให้นักเรียนดูภาพดังต่อไปนี้นะคะ มีนักเรียนชายสองคนวิ่งชนคุณครูค่ะ นักเรียนช่วยกันคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ และผลของเหตุการณ์นั้นทำให้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นคะ เด็กในภาพวิ่งชนคุณครูทำให้สิ่งของที่คุณครูถือมาหล่นกระจัดกระจายค่ะ หรือเด็กอาจหกล้มแล้วทำให้เป็นแผลถลอกหรือฟกช้ำ ถ้าหากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต นักเรียนชายสองคนเดินอย่างระมัดระวัง ก็จะไม่ชนคุณครูนะคะ ตัวอย่างต่อไป ถ้าเมื่อวานนักเรียนรับประทานลูกอม ลูกกวาด แล้วนักเรียนไม่ยอมบ้วนปาก ไม่ยอมแปรงฟัน ก็จะส่งผลมาในปัจจุบัน คือทำให้นักเรียนปวดฟัน แต่ถ้านักเรียนยอมบ้วนปาก ยอมแปรงฟัน ก็จะส่งผลให้ฟันของนักเรียนไม่ผุ ไม่ปวดฟันด้วยนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างเรื่องราวในอดีตมีผลกับปัจจุบันนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันของครอบครัวนิพานะคะ ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ บ่ายวันเสาร์มีฝนตกมาอย่างหนัก แม่เรียกนิพาให้เข้ามาอยู่ในบ้าน แต่นิพาอยากเล่นน้ำฝน จึงแอบไปเล่นที่หลังบ้านวันอาทิตย์ นิพาปวดหัว ตัวร้อน วันจันทร์ นิพาก็ยังมีไข้และไอ จึงต้องหยุดเรียน พ่อก็บอกว่า ถ้าวันนั้น นิพาไม่แอบไปเล่นน้ำฝน นิพาก็จะไม่เป็นไข้ และวันนี้ก็จะไปโรงเรียนได้ จากเรื่องราวของครอบครัวนิพาที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปในวันนี้ก็สรุปได้ว่า สิ่งที่ทำในอดีตจะส่งผลต่อปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือ เมื่อวานซึ่งเป็นอดีต นิพาแอบไปเล่นน้ำฝนทำให้วันนี้ซึ่งเป็นปัจจุบัน นิพาป่วยเป็นไข้หวัด จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เราทำในอดีต จะส่งผลต่อปัจจุบันนะคะนักเรียน เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนเปรียบเทียบภาพอดีต และปัจจุบันของนิพา ว่าสิ่งใดที่นิพาทำลงไปในอดีต จะส่งผลต่อปัจจุบัน สิ่งที่นิพาทำในอดีต ทำให้เกิดอะไรขึ้นในปัจจุบันคะ นักเรียนทำลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ บทเรียนครั้งต่อไปก็ยังอยู่ในเรื่องเหตุการณ์ในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ